ชอชิงฉับฉับขยับจังหวะ จำไว้นะจ๊ะชอชิงตีดัง สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้มาพบกับครูแจ็คอีกแล้วนะคะ ครูแจ็คจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในแบบฝึกทักษะกันนะคะ แบบฝึกทักษะนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำกันอยู่สี่หน้านะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูหน้าแรกกันเลยนะคะ หน้าแรกหน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นผลไม้นะคะ ให้สวยงามนะคะ เด็กๆรู้จักผลไม้นะคะ ค่ะผลไม้ที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้นะคะเด็กๆระบายให้สวยงามนะคะเด็กๆทำได้ไหมลูก ค่ะเด็กๆต่อไป หน้าที่สองหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะจะเป็นการเขียนฉอชิงนะคะฉอชิงในแบบฝึกของเรานะคะจะเขียนมาแค่ครึ่งตัวนะคะฉะนั้นเด็กๆรากให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยเสร็จสมบูรณ์ยังไง เราไปดูคลิปวิดีโอการเขียนฉอชิงกันเลยค่ะ
ฉอฉิ่ง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวา วนแล้วขีดโค้งขึ้นไป
เด็กๆคะ เราได้ดูวิธีการเขียนฉอฉิ่งมาแล้วเด็กๆทำได้ไหมคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ฉอฉิ่ง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวา วนแล้วขีดโค้งขึ้นไป
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูไปแล้วสองรอบเด็กๆทำได้นะคะ ต่อไป ใบงานแบบฝึกหัดที่สามนะคะหน้าที่สามหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สามนะคะ จะเป็นการเขียนตัว I นะคะ ตัว I พิมพ์ใหญ่เขียนยังไงนะคะ ในแบบฝึกของเราเขียนมาให้ครึ่งตัว ฉะนั้นเด็กๆต้องลากนะคะ เขียนให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ การเขียนตัว I เขียนยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ไอ ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้น ทั้งด้านบนและด้านล่าง
ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆทันไหมคะ การเขียนตัว I พิมพ์ใหญ่ ถ้าเด็กๆยังไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ไอ ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้น ทั้งด้านบนและด้านล่าง
ค่ะเด็กๆคะ เราได้ดูไปแล้ว เด็กๆลากให้มันตรงนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะ เขียนให้ถูกต้องด้วย เด็กๆทำได้ไหมคะลูก เด็กๆทำได้นะคะ ต่อไป แบบฝึกหน้าที่สี่หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สี่นะคะ เขาให้เด็กๆเขียนเลขเก้าอาราบิกนะคะ เขียนยังไงเลขเก้าอาราบิกนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอการเขียนเลขเก้ากันเลยค่ะ
เลขเก้า ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย วนกลับมาทางขวา แล้วลากหางลงไปด้านล่างทางซ้าย
ค่ะเด็กๆคะ เราได้ดูการเขียนเลขเก้ามาแล้ว เด็กๆทันไหมลูก อ่า ถ้าเด็กๆยังไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆชมอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เลขเก้า ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย วนกลับมาทางขวา แล้วลากหางลงไปด้านล่างทางซ้าย
เด็กๆคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆลากให้ถูกนะคะ แต่ทีเนี้ยเลขเก้าของเราก็เขียนในแบบใบงานเราเขียนมาครึ่งตัวอีกแล้วนะคะ ฉะนั้นเด็กๆเขียนให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตามคลิปวิดีโอที่ได้ดูไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ และคุณครูฝากให้คุณพ่อคุณแม่ดูน้องและแนะนำน้องเวลาน้องทำการบ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูแจ็คขอฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ